สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันศุกร์ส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 ุกร์เห็นหน้าการแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าวันนี้เราจะต้องไปเที่ยวกันแน่นอน แต่ว่าทริปนี้ของเรานะคะพิเศษกว่าทุกทริปเลย เพราะว่าเราได้เป็น1 ใน 10 ผู้โชคดีนะคะ ได้ไป one day trip ที่อยุธยากับพี่เวีย บอกไว้เลยว่าใครนะคะที่เป็นแฟนคลับพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์นะคะ ไม่ควรพลาด vlog นี้นะคะ โดยเด็ดขาดนะคะ จะเป็นยังไงบรรยากาศจะสนุกและฟินแค่ไหนนะคะ ก็ต้องติดตามกันค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่อยุธยากันแล้ว และนี่ก็คือเป็นจุดหมายแรกของเรานะคะ ของวันนี้นั่นก็คือบริเวณของหอศิลป์กรุงสยามสามมิตินั่นเอง ด้านในนะคะก็จะเป็นภาพสามมิติคล้ายๆกับพัทยานั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปชมความสวยด้านในนะคะ เรามากราบไหว้พระนเรศวรกันก่อน ด้านในจะสวยแค่ไหนต้องตามไปดูกันค่ะ ค่ะจากบริเวณของหอศิลป์กรุงสยามนะคะ เราเดินเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของตลาดหลวงปู่ทวดนะคะ ในนี้ก็จะมีขายของกินของใช้เยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันว่ามีของกินอะไรน่าสนใจบ้าง แต่ตอนนี้เราไปถ่ายรูปหมู่กันก่อนค่ะไป และที่ทุกคนนะคะกำลังเห็นอยู่ด้านหลังการอันนี้นะคะ ก็คือเป็นหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะคะ ที่เมื่อกี้เรานั่งอยู่ในรถนะคะ ตอนขับผ่านมาเราก็คือเห็นได้ตั้งแต่ไกลเลย ใครที่มีโอกาสผ่านมาแถวนี้นะคะ ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวมาสักการะมาไหว้หลวงปู่ทวดกันนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีเวลาอยู่อีกประมาณ 40 นาทีก่อนที่จะถึงเวลานัดนะคะ เราจะใช้ช่วงเวลา 40 นาทีนี้ในการเดินช้อปปิ้งนะคะ ที่ตลาดหลวงปู่ทวดกัน ที่นี่นะคะเราแอบเห็นมาว่ามีอาหารมีของกินมีเสื้อผ้าเยอะแยะมาก เราจะได้ของกินอะไรบ้างไปช้อปปิ้งกันค่ะ ว่าไปเหมือนไม่ได้อะไร แป๊บเดียวเองค่ะเต็มไม้เต็มมือเลย เดี๋ยวเราไปร้านสุริยันจันทรากันต่อนะคะ ซึ่งเป็นร้านที่พี่เวียจะมาสาธิตทำอาหารให้เรานั่นเอง ตอนนี้เราอยู่บนรถแล้วนะคะ อีกแค่อึดใจเดียวเราก็จะไปถึงกันที่ร้านสุริยันจันทราแล้วตื่นเต้นมากเลยค่ะ อีกไม่ถึง10 นาทีแล้ว ถึงร้านสุริยันจันทราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อนแล้วก็ไปทานอาหารกันค่ะ
นี่ เอ้ยคุณเวียไม่ใส่กางเกงครับผม อ๋อใส่นะฮะ รอ เห็นคุณเวียก็ไม่ต้องกินแกงรันจวนและกินเวียดีกว่าครับ
หนังโฆษณาแล้วก็เป็น MV หนังโฆษณาสั้น ซึ่งเราก็จะเชิญชวนทุกคนไปเที่ยวนะครับ คิดแล้วต้องไปให้ถึงครับ วันนี้เรามาที่อยุธยานะครับ ผมก็
ครับ
เป็น guest ครับ ถือว่าเป็นแขกพิเศษ นะครับของทริปนี้นะครับ one day trip ของเราที่อยุธยา แล้วก็ขอบคุณทุกคนครับที่วันนี้ได้มาร่วมสนุกนะครับ แล้วก็ได้มาเที่ยว one day trip ซึ่งเป็นจังหวัดที่มาเที่ยววันไหนก็ได้ครับ วันธรรมดาก็ได้ วันหยุดก็ได้นะครับ ผมก็เอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะพี่นะ เราจะมากินแกงรันจวนฝีมือของผม รับรองครับว่าไม่ตายครับผม <laughs> ทานได้ครับผมมา ผมมั่นใจครับว่าอร่อยแน่นอนนะครับ
พี่เวีย
ผมให้เชฟชิมก่อน
ไม่เป็นไรครับผมให้เกียรติพี่เวียก่อนดีกว่าครับ
ผมให้เชฟก่อน
ผมไม่ไหวแล้วครับ
ไม่ไหวคืออะไรพี่
ร้อนครับร้อน
เชฟถอดก่อน
ไม่ใช่ครับถ้วยที่มือเนี่ยร้อนครับ
วางก่อนครับวางก่อนวางก่อนแหมใช้ได้นะคนเนี้ย
เอาครับ
มุกดีมุกดีครับ
ฮะ
ผมไม่เคยป้อนใครเลยนะครับ
โอ้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะฮะอย่าอิจฉาผมนะครับ
ครับผม ครับผม
เอาละครับ
เป็นไงครับผม
พูดได้คำเดียวว่าลิ้นพอง
ผมว่าแล้วเชียว
กรอบมาก
ครับโอ้นะฮะอะไรนะครับต้องการให้พี่เวียโอบกอดอะครับโอบหัวไหล่เหรอครับทำได้เหรอครับ ได้นะครับเช่นเคยครับท่านครับเช่นเคยครับ1 2 3เย้ เราให้สัญญาณไง 1 2 3อีกรอบ1
ค่ะ
2 3
ขอบคุณครับ
ค่ะหลังจากที่เราทานอาหารกลางวันแล้วก็ได้ใกล้ชิดกับพี่เวียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะไปล่องเรือนะคะ ชมบรรยากาศริมน้ำของอยุธยาแล้ว อยากจะบอกว่าเรือลำที่เราลงกันอยู่เนี่ยนะคะยาย่าเคยนั่งมาก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาโพสท่านะคะ ให้เหมือนยาย่ากันค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ one day trip กับพี่เวียที่อยุธยาเป็นยังไงกันบ้างคะ รู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากกับการตื่นตี 5:30นะคะสำหรับทริปหน้าเราจะไปที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ส่วนทริปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย